สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ 28 เดือนเมษายน อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ ซิกแนลทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปา ห้องซิก VP อาจารย์พี่หมีเป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าวมี TPSL ชัดเจนอัตรา win rate เกินกว่า 80% VT Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม มาดูการเคลื่อนไหวของสถานะตลาดในช่วงเย็นวันนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับนักทุนในส่วนของตัวดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนะครับยังติดลบอยู่ที่ 0.13% S&P 500 บวก 0.07% แล้วก็ NASDAQ ครับติดลบเยอะที่สุด 0.18% เพราะได้รับแรงลบจากการที่ยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับยังคงปรับตัวแข็งค่าขึ้นตลอดทั้งวันโดยปัจจุบันนี้วิ่งอยู่ในระดับ 1.645% ครับการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาของตัวดัชนีฟิวเจอร์สนะครับจะสร้างแรงกดดันให้กับในส่วนของตัวราคาทองคำแท่งเทียนปัจจุบันก่อนหน้าใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับก็ลงไปทำ new low นะฮะซึ่งถือว่าเป็นแนวรับที่เราแจ้งกับนักทุนไว้ในช่วงเช้าครับที่ 1,763 กว่าๆนะครับตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านนะมีการ rebound กลับขึ้นไปเพียงเล็กน้อยแต่โดยรวมตลอดทั้งวันเนี่ยก็ยังมีแรง sell มากกว่านะครับมาดูการเคลื่อนไหวของตัว Dollar Index กันสักนิดหนึ่งครับปัจจุบันก็ยังถือว่าค่อนข้างทรงตัวนะครับไม่ได้อ่อนหรือว่าไม่ได้แข็งค่ามากจนเกินไปนะครับก็เลยทำให้ในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรเนี่ยอยู่ในลักษณะอาการ sideway ตลอดทั้งวันครับอาจจะติดลบเพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับบรรดาสกุลเงินหลักการเคลื่อนไหวของตัวคู่สกุลเงินอื่นนะครับออสเตรเลีย GBP ก็ถือว่ามีการฟื้นตัวครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่บอกเรานะครับว่าดอลลาร์จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้แข็งค่าอย่างชัดเจนมากมายเท่าไหร่แต่ในส่วนของตัวที่มีการปรับตัวติดลบชัดเจนเนี่ยก็จะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอย่าง JPY CHF แล้วก็ราคาทองคำครับผม ในส่วนของตัวข่าวนอกตารางนะครับตลอดช่วงบ่ายนี้จะยังไม่มีอะไรใหม่ๆแจ้งเข้ามานะครับในวันนี้ยังมีเรื่องที่นักลงทุนต้องระมัดระวังก็คือธนาคารกลางสหรัฐนะครับโดยในส่วนของตัวสำนักข่าวเนี่ยแจ้งมาคล้ายคลึงกันนะครับเหมือนกันทุกสำนักเลยบอกว่าเฟดน่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยรวมถึงในส่วนของตัวแผนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะครับการทำ QE วงเงิน 1.2 แสนล้าน US ดอลลาร์ต่อเดือนเนี่ยน่าจะคงไว้ที่เท่าเดิมไม่น่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ครับโดยในส่วนของตัวผลลัพธ์ดังกล่าวหากว่าเฟดคงในส่วนของตัวนโยบายและแสดงจุดยืนเหมือนเดิมนะครับก็อาจจะช่วยทำให้ตัวของ US ดอลลาร์และยิวผลตอบแทนพันธบัตรนี้เนี่ยชะลอกำลังขาขึ้นลงมาได้บ้างนะครับแล้วก็จะเป็นผลดีต่อในส่วนของตัวบรรดาสกุลเงินหลักแล้วก็สร้างแรงหนุนเพียงเล็กน้อยให้กับในส่วนของตัวราคาทองคำครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันนี้สวัสดีครับ